เล่นซ่อนแอบที่ตลาดแลจันกับนักเตะพีทีสตูลทุกคน ใครแอบได้เอาไปเลยสามร้อยทุกคน เฮ้ยพร้อมเปล่าพร้อมเปล่า
พร้อม
พร้อมหน้านี่บิ๊กบอสนี่นะครับทุกคนพี่ปีเตอร์แจกคนละสามร้อย
ถ้าหาไม่เจอได้คนสามร้อย
เฮ้ยผมผมผมเป็นคนหา
คนหาคนหา
โอเค เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ตอนนี้นะครับพี่ปีเตอร์ของเราก็แจกเงินให้แล้วคนละสามร้อยบาทนะง่ายๆถ้าทุกคนไปแอบแล้วก็รอดเนี่ยก็คือเอาสามร้อยบาทไปเลยแต่ถ้าไม่รอดก็เอาคืนมาอ่าผมจะเก็บให้ได้มากที่สุดทุกคนมีเวลาแอบห้านาทีแล้วก็ผมจะหาแค่สิบห้านาทีทุกคนซึ่งนักเตะเรามีแปดคนนะครับแต่ว่าเราจะให้พี่ปีเตอร์เราไปแอบ
เจ้าของตลาดเนี่ย
ได้ครับ
ได้นี่กลายเป็นเก้าคนทุกคนสาม สอง หนึ่ง let's go ไปแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะเป็นคนหาทุกคนนะผมจะนั่งตรงนี้นะครับเพื่อที่จะปิดตาทุกคนนะ
ไป
ไปหลังสุดนู้นก่อนไปเอาอย่าโยกมันเยอะ
โอ้โหยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
คือส่วนตัวผมนะทุกคนผมคิดว่ามันไม่ง่ายนะคือตลาดค่อนข้างกว้างมากทุกคนสองไร่นะซึ่งที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าตลาดแลจันเป็นตลาดที่ครบมากๆทุกคนนะมีถึงหนึ่งร้อยหกสิบล็อกแล้วก็มีอาหารครบอาหารทานเล่นเอยอาหารอาหารหนักอะที่แบบข้าวก๋วยเตี๋ยวมีหมดทุกคนนะเสื้อผ้าก็มีทุกคนกว้างมากทุกคนซึ่งที่แอบเยอะมากทุกคนก็อาจจะไปแอบตามถังแก๊สตามไวนิลของร้านค้าอะไรเงี้ยซึ่งผมก็หาเจอได้ยาก
เข้าได้ปะ เขาล็อกเหรอมันหาแน่ร้านไอ้ร้านที่ปิดอ่ะ ร้านที่ปิดอ่ะมันหาแน่เราต้องไปร้านที่เปิดด้วย
I think he cannot see here.
Come here and come back.
Aí nós pagando os bagulho aí. Já não, empurra pra frente, pra frente, isso. Só que lá vai pro meio.
ไปกับบางฉ่ำนะมาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน โอเค เฮ้ยผมว่าเข้าไปได้นะ
เขาแจ้งความเองมึงพวกนี้
ร้านปิดกี่โมงของน้องส้มเข้าไม่ได้เลยใช่ไหมอ๋อเขาให้ซ่อนแอบ เหลือเวลาให้แอบอีกสี่นาที ใช่ อ่าพี่ยุ้ยจะโปรโมทร้านหน่อยไหม
ไลฟ์สดสวัสดีค่ะ ร้านออร่าบิวตี้นะคะสาไดหนีบทำสียืดผมมาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าแต่ละคนไปแอบตรงไหนบ้างทุกคนซึ่งกับเวลาสิบห้านาทีเก้าคนผมบอกเลยว่ามันไม่ง่ายแต่ผมจะเก็บให้ได้มากที่สุดผมตั้งเป้าสักสักหกคนแหละมันต้องเกินครึ่งอยู่แล้วทุกคนหกคนทุกคน
Vai ter que ser o vermelho.
Vai ter que sentar, quase deitar ali. Esse, né?
É, qualquer um deles, escuro.
สามร้อยสามร้อยสามสี่สิบสองพันสองนี่
ไปไหนนาธาน
นาธาน
ไอ้ไอ้นาธานไปแล้ว
ตรงไหนดีวะ ผมว่าต้องหาอะไรที่มันหลบเนียนๆหรือว่าหรือว่าเราจะรอแกเดินหาแล้วเราวิ่งหลบหลบไป
เข้าเข้าเข้าไปร้านนี้ดิตรงนี้เนี่ยเอ้ยนี่ได้ปะ
ได้เข้าไปได้
เหลือกี่สามนาที ไม่เคยเห็นคอนเทนต์แบบนี้ โอเค แอบตรงนี้แหละครับไม่ไปไหนละนอนสบาย
หรือว่าเราจะเล่นวิ่งอ้อมอย่างเงี้ยหมด
กูกูคิดแบบนั้นแหละ
ใช่ไหมแต่เราต้องอยู่ตรงมุมนะ
เราก็เปลี่ยนเสื้อไหมพลิกเสื้อไหมเราเปลี่ยนเสื้อ
Segura aqui, vou pôr no pé dele ali, vou pôr no pé do manequim. Aqui, ó. Aqui, ó. Caio, come outside and I sit and you see if can see.
Okay,
Okay?
Okay.
You go, you go.
Let's go. Cannot see, sure, nine percent, please, I cannot see.
หัวเราะอะไรอะเตีย
ซึ่งวันนี้นะครับเป็นเกียรติมากๆนะครับที่บอสปีเตอร์ของเราด้วยนะมาร่วมเล่นซ่อนแอบกับเราด้วยนะก็คือเอาง่ายๆเจ้าของตลาดทุกคนนะคุณพีรพัฒน์รัชกิจปราการทุกคนนะก็พี่ปีเตอร์ของเราทุกคนตอนนี้ก็กำลังแอบอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ปิดเสื้อ
เฮ้ยบางร้านนี้น่าสนว่ะ
ขอเข้าไปแอบได้ไหมครับ
เด็กได้ ได้แล้วทุกคนผมได้แล้ว
ได้ไหม
ว่างไหมครับ ว่างมาจริงไหมครับ
จริงไหมเนี่ย
โอ้โหสิบห้านาทีเลย
มึงอยู่ในนี้คนเดียวได้ไหมมึงอยู่นี่นะหรือว่าไปกับกูเอามึงอยู่นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมึงได้ตังค์แน่นอน
เหลือเวลาอีกไม่ถึงสามสิบวิทุกคนเดี๋ยวผมกดอัดหน้าจอรอทุกคนนะตื่นเต้นเหรอทุกคนอีกยี่สิบวิผมจะเริ่มหานะผมจะพยายามหาให้ได้หลายคนที่สุดทุกคน
โอเคได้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  โอเค bro ขอบคุณครับนะขอบคุณครับ bro
เก๋ไหม
ให้นี่ให้นี่ให้นี่
ไปหนึ่งไปหนึ่งเดี๋ยวผมตั้ง
ไม่ใช่ให้นี่
ให้เนียน
ให้นี่กันไหนกันไหนไหนก็ได้ โอเคขอบคุณครับ
ผมอยู่ข้างนอก
โอเค สบายสบาย อ่า
ห้าสี่สามสองหนึ่ง let's go ครับทุกคนไปแล้วทุกคนไปไหนดีวะ ครับ
ไปหาด้านหลังด้านหลังสุดฤทธิ์
โอเคผมเชื่อผมเชื่อผมเชื่อ
มาลุ้นกันทุกคน ผมว่ามันต้องมาแน่เลยร้านนี้ร้านไหนที่ปิดมันไปนี่
กะครับมีคนมาแอบแถวนี้ไหมครับ ไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีจริงป่ะเนี่ย
ไม่มีจริงค่ะ
ผมผมขอเช็คหน่อยนะครับ
ได้ ไม่มี
โอเคไม่มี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  เฮ้ยมันมันยากเหมือนกันนะสิบห้านาทีเนี่ย กะครับมีคนมาแอบไหมครับ ขอเช็คหน่อยนะครับ <laughs> โอเคไม่มีทุกคนเดี๋ยวเราไปหาข้างหลังนู้นทุกคนเฮ้ยมันยากเหมือนกันทุกคน โอ้โหไม่มี โอ้ คุยไม่ง่ายว่ะ
สบายสบาย ไม่ได้เห็นปนนี้นะ ไม่ได้เห็นปน
มีคนมาแอบแถวนี้ไหมครับ ไม่มีนะ เราเชื่อได้ทุกคน ไม่มีว่ะ คือมันยากนะแต่ละร้านมีแบบนี้ไงทุกคน ไคโอ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่มีเลยอ่ะตอนนี้คือผมตันหมดเลยทุกคนผมไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหน อ่า เดี๋ยวเราลองเข้านี้ สวัสดีครับ อ้าว สวัสดีครับพี่ปีเตอร์ คนแรกเลยนะครับเนี่ย
คนแรกเลยเหรอ
ใช่ครับ
เขาเขาเก่งขนาดนี้นะหาไม่เจอ
อุ้ย อุ้ยคนแรกนะทุกคนพี่ปีเตอร์ผมมีเวลาน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา เจอแล้วทุกคนโล่งแล้ว ผมว่าในช็อปเราน่าจะมีทุกคน
สบายสบาย Hey, now five minutes, eh? Five minutes we win. one hundred percent.
Sure.
อีกครับ มีคนมาแอบไหม เชื่อได้ใช่ไหมเนี่ย ระหว่างหาขอโฆษณาแป๊บนึงทุกคนนะตรงนี้เป็นช็อปใหม่ของ พี ที สตูล เอฟ ซี ทุกคนนะอยู่ที่ตลาดแลจันใครจะมาซื้อเสื้อก็มาซื้อได้ทุกคนมีแบบให้ถ่ายรูปเลยนะทุกคนนี่สวยมากสวยงามมากนี่ฝั่งนี้ด้วยโอเคไปละ ผมมีเวลาน้อย เนี่ยผมว่าแบบนี้น่าจะมี
Some like very easy. <laughs> Sure. I think Visa cannot see here.
สวัสดีครับมีคนมาแอบแถวนี้ไหมครับ มีไหมครับ วิ่งไปฝั่งนู้นเหรอ เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ก่อนนะครับขอขอขอเช็คหน่อยนะครับมีไหมครับ ไม่มีเนาะ หลังเก้าอี้มีไหมเอ่ย โอ้ยโอ้ยเสื้อ นัตโต นัตโต
โอ้จบแล้ว
เฮ้ยทีแรกอ่ะผม กะไม่ได้บอกทีแรกอ่ะผมเห็นแววตากะผมคิดว่ากะมีอะไรในใจปิดผมอยู่ก็เลยขอเช็คหน่อยว้า สองคนทุกคนสามร้อยบาทเดี๋ยวค่อยมาเอานะขอไปหาก่อน ในนี้น่าจะมีทุกคนในนี้น่าจะมีผมว่า สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม ในนี้น่าจะมีทุกคนในนี้น่าจะมีผมว่าสวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม โอ้เวลาเดินเร็วมากทุกคน
ทุกคน ปีศาจมันมาแล้วนะแต่มันไม่เห็นผมเมื่อกี้ มันน่าจะไปฝั่งนู้นแล้ว
นี่ครับมีคนมาแอบแถวนี้ไหมครับ จริงไหมเนี่ย ผมผมขอเช็คหน่อยนะครับนี่ทุกคน เอ้ยไม่มี ไม่มีนะครับฝั่งนี้มีไหมครับ สวัสดีครับ ไม่มีใช่ไหมครับ ได้ได้ครับมีไหมครับมีไหมครับ ผมให้ลายเซ็น ไม่มีนะไม่มีโอเคทุกคนไม่มีทุกคน ผมเชื่อผมเชื่อกะ แต่ผมก็ยังแอบมองอยู่เฮ้ยเดี๋ยวตรงตรงตรงนี้ตรงนี้มีตู้ มีไหมครับมีไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะครับ ตู้นี้ ไม่น่ามีคน ขอทางนะครับ ผมรู้สึกแปลกๆอ่ะตัวตัวนี้ จะเอ๋กล้องพบไม่อยู่ ไม่อยู่อ่ะ เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ไม่มีว่ะโอเคขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปต่อทุกคน
เหลือเก้านาที
เหลือเก้านาที ดีครับมีคนแอบแถวนี้ไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับ มีมีคนแอบไหมครับ ฝั่งนู้นบอกว่ามาฝั่งนี้ฝั่งนี้บอกฝั่งนู้น สีสีแดงครับสีแดง ไม่น่ามีนะผมว่าไม่มีผมว่าไม่มี เขาแอบไหนกันวะกล้องพบผมจะเอากล้องพบคนเดียวก็พอแล้วทุกคน
สบายสบาย อ่า
ชัวร์จัด นึกว่าพ่อค้า
คนว่าพ่อพ่อค้านั่งสูบม้าอยู่เปล่า เอ็งอย่ามาเฝ้าดิเดี๋ยวมันมา
ตอนนี้เราได้มาสองคนละ สวัสดีครับมีคนแอบแถวนี้ไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับ ผมกำลังเล่นซ่อนแอบมันอยู่ครับ ต้องมีดิวะ สวัสดีครับมีคนมาแอบแถวนี้ไหมครับมีคนมาเล่นซ่อนแอบแถวนี้ไหมครับ ไม่ไม่มีนะโอเคครับขอบคุณมากครับ เหงื่อแตกเลยทุกคนสวัสดีครับ มีคนมาแอบแถวนี้ไหมครับ ไม่มีนะครับ
ผมได้ยินเสียงวิซาร์
เอ๊ะกล้องพบ ผมผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ <laughs> โอ้ไม่อยู่ โอ้เหงื่อแตกทุกคน จะเอ๋ ไม่อยู่ครับทุกคนโอ้ยมันยากทุกคนเป็นโต๊ะอย่างนี้ไงมีที่แอบเยอะมากเลย ไม่มีเบาะแสเลยเหรอตากล้องช่วยช่วยหน่อยดิ
เนี่ยผมก็เดินตามคุณอยู่
เฮ้ยผมเห็นเสื้อแดงข้าวต้มบังฟาดกางเกงสีนี้ผมไม่รู้ใครผมไม่รู้ใคร ใครครับใครครับ คุณคือบังโต้ บังโต้โดนแล้วดูลงทุนมากดูบนหัวยายแมงมุมเต็มเลย โอเค เรียกว่ารอดแล้ว โอเคสามคนนะทุกคนเดี๋ยวผมไปต่อบ้างสามร้อยเดี๋ยวผมค่อยเก็บ โอ้ยได้มาสามคนแล้วทุกคน
I think Fizart don't come. If come, he cannot see.
ตอนนี้ผมไม่รู้นะว่าเวลา เท่าไหร่แล้วทุกคนผมไม่อยากดู ผมจะไปต่อเท่านั้น ไม่อยู่ คือเราต้องสุ่มร้านอย่างนี้ทุกคนเราไม่รู้ว่าใต้โต๊ะมีใครหรือเปล่าผมเห็นกะยิ้มแบบนี้กะมีคนมาแอบไหมครับ ผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ จ้าเอ๋ ไม่อยู่ ไม่มีนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมผมผมขอดูหน่อยนะครับ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ เหลือหกนาที ตันมากเลย ใครช่วยหาได้บ้างเนี่ยพูดได้สามคนเองอะจากเก้าคนผมว่าโซนนี้ก็น่าสนใจนะ ฝั่งนี้ผมยังไม่ได้มาทุกคนนะ เอ้ยหลบไปหลบไป มีคนไหมครับ มีมีไหมครับโอเคโอเคโอเคไม่มี น่าจะเหลืออีกห้านาทีทุกคนนะขออีกสักสองคนมา นี่ครับมีคนมาแอบแถวนี้ไหมครับ ดูนะครับ อ่า เฮ้ยผมผมไม่ได้ต่างชาติทุกคนไคโอนาธานไปไหนหมดวะไคโอนาธาน ใครเห็นไคโอบ้าง
แชมป์แชมป์แชมป์
E velho.
แชมป์แชมป์แชมป์
Não bate aí não, porra. É vidro, caralho. E velho.
แชมป์แชมป์แชมป์
Não bate aí não, porra. É vidro, caralho.
แชมป์แชมป์
É.
แชมป์
Ei.
แชมป์
Viado, se, se ele tiver.
Come on, bro. Come on, bro. Come on, bro. Come on, bro.
ไคโอนาธานทุกคนผมขอไคโอนาธานก็ได้มารู้ไหมรู้ไหม
ผมเห็นวิ่งอยู่แถวๆด้านหลังนู้นครับริมริมฝั่งนู้นนั่นฝั่งฝั่งด้านริมที่จอดรถด้านข้างครับเห็นวิ่งอยู่เมื่อกี้
นี่ อ่ะ ได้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 
เหลือเวลาอีกห้านาทีทุกคน ขอบคุณผ้ากันเปื้อนร้านนี้ด้วยนะครับ ถ้าผมชนะต้องขอบคุณผ้ากันเปื้อนอันนี้เลย
มีคนมาแอบแถวนี้ไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับจริงไหมครับ ผมว่าน่าจะมีนะ จะเอ๋อ้าว ถ้าบอกเดี๋ยวผมให้เสื้อตัวนี้ครับ สวัสดีครับซื้อน้ำครับ อ่าผมมาซื้อน้ำครับออกมาเถอะ ไม่เจอจริงเหรอวะ เห็นสีแดงแต่ไม่ใช่ ไม่ใช่
Five minutes. Only five minutes. Hey, Caio. How are you, bro?
I'm so good.
Sabai, sabai. I think we win. Don't have line. Okay.
Oh,
So easy.
tomorrow I can drink coffee.
<laughs> Okay, thank you, coffee.
<laughs> I go Starbucks.
ยากกว่าที่คิดว่ะ ใช่เปล่าวะ ก็ลืมดูในนี้เลยเมื่อกี้ มีไหมวะ ผมขออีกทีหนึ่ง ในนี่ ว้าไคโอไคโอลูคัส
Cameraman tell you, huh?
เฮ้ย
Hey,
นาธานมีไหม
อะไร bro?
นาธานมีไหม
Hey, cameraman told you.
ไม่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 
Cameraman tell you.
ไม่มีไม่มี
Sure, sure.
You check V R.
Hey, hey, cameraman.
เฮ้ยทุกคนรอดเฉยเฮ้ยทีแรกเมื่อกี้ผมไม่เห็นเพราะว่ากระจกมันมีแอร์ไง อีกสองนาที อีกสองนาทีเจอมาห้าคนทุกคนเอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเข้าฝั่งนู้นฝั่งนี้เรายังไม่เข้า อ่าเข้าไหนวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณดูดิใต้ใต้นั้นมีแน่นอนเฮ้ยเปิดได้ไหมเนี่ยโอ้ล็อกร้านเล่นล็อกนี่ฟาวนะผมผมว่ามีแน่นอนอะใต้ผ้านั่นอะ
ไม่ได้ล็อกนะ
ผมเห็นมันแปลกอะมันมีเตียงแล้วก็มันมีผ้าปิดอะ
นี่อะไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกจริงๆ
แต่ผมมั่นใจว่ามีแน่นอนในนี้ทุกคน
เนี่ย
อ๋อได้แล้วทุกคนทุกคนและนี่นะครับมีแน่นอนทุกคนสามสองหนึ่งทะเดนาธานกูว่าแล้วชัดเจนโอเคที่บราซิลไอไอเจอหมด
โอ้โห
โอเคอีกหนึ่งนาทีหกคนนะทุกคน
No good, no good. โอ้โอ้ฟีไซด์อะไรวะ
เสียดายหนึ่งนาทีอ่ะ
โอ
อีก้แค่หนึ่งนาทีอ่ะ
โอ้ใครบอก
ไม่มีใคร
โอ้
ไม่ยอมไปตรงนู้น
Ele me achou faltando dois minutos, pai.
É igual eu agora, onde ele achou eu lá, tio? Lá embaixo da maca.
Que isso, pô?
Achou eu lá, alguém falou.
Aí é louco, alguém falou, mano, é possível.
Certeza. Hã? Ah, o viado do cameraman passa de... <laughs>
เฮ้ยผมอยากได้กล้องพบอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
ใกล้ๆนี่แหละ
กล้องพบอยู่ไหนวะ
ตอนนี้ผมกลัวอะไรรู้ไหมผมกลัวหมดเวลาแล้วมันมันไม่มาบอกผมอะผมซ่อนจนถึงพรุ่งนี้ทำไงเนี่ย
มีไหมมีไหมเดี๋ยวผมมารีวิวให้เลยครับ <laughs> ผมว่ามี
ไม่ให้ว่าอยู่ร้านน้ำ
ร้านน้ำเหรอ
บอกเขาไม่ว่าอยู่ร้านน้ำไม่ให้แล้วมันลงน้ำเราอยู่ร้านน้ำ
ร้านน้ำเหรอ ร้านน้ำ
สามสิบวิ
มีคนไหมครับสวัสดีครับอาเฮียไม่มีอะโวคาโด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 มีแน่นอนอะโวคาโดอยู่นี่อะโวคาโดอยู่นี่จะเอไม่มี
หมด
หมดเวลาเหงื่อแตกได้มาหกคน
หมด
บังชำก้องภพ เต้ยสามสามทหารเสือสามคนนั่นน่ะไอคนที่รอดอ่ะ
ไม่เจอ ไม่เจอ
ร้านน้ำใช่ เมื่อกี้ผมมาแล้ว ในนี้เลยเอ้ยไม่มี ผมขอเปิดเลยนะครับ และนี่ คือนักเตะสามสองหนึ่ง อ้าว ไม่มีว่ะ ไม่มีไม่มีไม่มีคือตอนนี้ผมแพ้นะแค่ผมอยากจะท้าทายตัวเอง สามคนชนะ
อ่าในเขาถามว่าหมดเวลายังครับ
บอกเอาหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เหงื่อแตกเลยอะทุกคนแต่ได้หกคนถือว่าเยอะนะเมื่อกี้เราเช็คยังร้านนี้
เช็คเช็คแล้วเช็คแล้ว
เช็คแล้วใช่ไหม ร้านน้ำไหนร้านน้ำสวัสดีครับลุงลุงยิ้มแบบนี้สวัสดีครับ จะบอกว่าเขาชนะทุกคนนะแต่ว่าผมแค่จะมาหาเขาทุกคน มีมีคนมาแอบไหมครับลุง ไม่มีใช่ไหมครับ
คนเราไม่เห็นพี่
จริงเหรอครับ ไม่มีจริงเหรอไม่มีจริง You do I I play football ไม่แบบนี้
No, no, no. You, hey,
Hey,
guy block you นะ Guy block you.
ไม่มีไม่มี ไม่มี you you check วิดีโอเลย
นู่นไม่ได้ไม่ได้เห็นตรง
เหนื่อยเหนื่อยแล้วอ้าวเหนื่อยแล้ว เฮ้ยเหนื่อยเฮ้ย
มึงเอาตังค์มึงเอาตังค์คืนไปเลย
เหงื่อแตกเหงื่อแตก
เหงื่อแตกงูด้วยไหมไม่รู้
เฮ้ยคุณแอบตรงไหน
ผ้ากันเปื้อนช่วยไว้
เออคุ้มหน้าคุ้มตัวจริงเหรอ
เออนี่
ผมเดินผ่านหลายรอบมากเลยนะ
โอ้
ไม่ไม่ไม่คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
ใช่ Yes I got hit
ตรงนี้เหรอ
Yes นี่ ปิดหัวด้วย
ผมไม่เห็นจริงๆยินดีด้วยคุณได้สามร้อยบาทไปเอาตังค์คืนไป
คุ้มไหมวะค่ายุงกัดเนี่ยคุ้มไหมเนี่ย
โอเคไปกดติดตาม ไอ จี อ่ะ ไอ จี ชื่ออะไรครับ
สามเจ็ดก้องภพครับ
แล้วก็ TikTok เท่าไหร่ตอนนี้
TikTok ตอนนี้ขาดอีกไม่ถึงหกร้อยคนแล้วจะครบหนึ่งหนึ่งหมื่นครับฝากติดตามด้วยนะ
อ่าฝากกดให้ครบหนึ่งหมื่นทุกคนนะก้องภพอาจเสริมฟอร์มดีมากโอเคคุณชนะแต่ว่าแต่ว่าอีกสองคนคุณ
ไอเต้ยเหรอ
เต้ยกับฉ่ำสามคนนี้
โอ้มัน
แก๊งนี้คือ
มันปากดีจัด
บอกว่าอะไร
ขอเพิ่มค่าแรงด้วยนะครับผมจะตายห่าเลย
อยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมไปหาแกก่อนคือแกชนะแล้วบอกแกออกมาเลยก็ได้ ผมก็หาอยู่ร้านน้ำร้านน้ำ
ร้านร้านนี้ด้วยนะ
เหงื่อแตกจริง Three people win but I don't know where I know just ก้องภพ
มีคนบอกผมแล้วเขาว่าน้องเขาจะหลับแล้วครับ
จริงเหรอครับ
ใช่
โอ้โห น้องเขาจะหลับแล้วคำใบ้อะเนี่ยบางบางนี่รู้เลยผมเชื่อเลยผมแพ้แล้วพาพาไปไหนครับ อ่าผมผมแพ้แล้วบางชำเขาชนะอยู่แล้ว
คนนี้ไม่ใช่บางชำ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่อ้าวอย่าบอกว่าไป เค เอฟ ซี นะ
ใช่
ฮะ
ใช่
ไม่ไม่
หมดเวลาแล้วเปล่า
อ๋อ
หมดเวลาแล้วครับ
ตรงนี้เหรอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาที่มึนเก่ง
เฮ้ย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  ยังหายใจไหมเนี่ยเนี่ยยังเลย เฮ้ย เนียนมากเนียนมากผมเดินผ่านหลายรอบมากเลยนะ
มึงช่วย
ขายของอ่ะขายของอ่ะ
ขนมว่าเลย
โอ้แต่คุณ
ขอบคุณนะครับ
คุณร้อนมากนะ
โคตรร้อนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
สามอย่างร้อยเหรอ
นี่ มาอุดหนุนกันได้นะครับที่ร้านเค้กตรังนะครับ
หัวหัวมุมเลย
หัวมุมเลยทุกคนนี่มีมีขนมมากมายทุกคน ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวไว้มาอุดหนุนนะครับเดี๋ยวทุกคนฝากด้วยนะครับทุกคนโอ้โหตลาดแลจันทุกคนนะใครมาเที่ยวสตูลนะ สุดท้าย
ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
นี่ไงนาธานนาธานเนี่ย same same you I see I see แบบ นี้
No, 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 cannot see, bro.
I see แบบนี้ I I I think เอ้ย have someone
ไม่ช้ำไม่ช้ำ
ใช่เหรอ ตาแดนเอ้า ไม่อยู่นี่หว่าโดนต้มแล้วกู ที่ไหนนะครับ
อยู่ในรังน้ำแข็งแน่เลยชัวร์
เฮ้ยบังช่ำบังช่ำ ทุกคนสามสองหนึ่งฮ่า
มั่ว
ไอ้กองพบคุณรู้ป่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันเหรอ
ในรังเหรอตายแล้วอยู่ในนั้น บอกมาดิหมดหมดเวลาแล้ว
บัง บังจำหายใจไม่ออกแล้วเปล่า
บางช้างวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง
เออใช่มันวิ่งรอบตลาดมันวิ่งตามหลังคุณอ่ะ
วิ่งวิ่งรอบใช่ใช่ใช่
จริงเหรอ
ใช่มันดูคุณตลอดเวลาเลยคุณน่ะโดนปัญหาไม่ใช่ปัญหาคุณตอนนี้
ใช่ ใช่
มันกวนตีนตอนเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยบอกแกว่าแกชนะแล้ว
ชนะเลยชนะเลย
ชนะแล้วบังชามอยู่ไหน
ชนะเร็วชนะเร็ว
ไปเรากลับบ้านก่อนเลยไป
โทโทโท โทหาบังชามแล้วยังอยู่ปะเนี่ย
มึงเก่งจริงๆเลยซ่อนเงินซ่อนเมียเนี่ยมึงเก่งจริงๆเลย
Two minutes I win. You see it, bro. Oh my god.
เอ้ย I see กระจกนั่นเอ้ย not sure ว่ะ I don't I don't see but I think เอ้ย have have ไอ้ไหนบังชามอ่ะ
Olha ele mandando mensagem.
คือในไลน์กลุ่มมีการคุยกันตลอดนะแต่ผมไม่มีเวลาที่จะเปิดอ่านไงเวลาสิบห้านาทีไง
ไม่รับสายด้วยมันกลัวโดนล่อซื้อ
คือแกไม่รู้ว่าชนะหรอ
มันไม่เชื่อใช่มันไม่เชื่อว่าหมดเวลาตัวนี้มันเคี้ยว เนี่ยนู่นไงมาดิ
มันไม่รู้ไม่อยากกลับนะ
นู่นที่ตลาดของเล่นนู่นที่ของเล่นน่ะ
เฮ้ย คุณถ่ายแนวตั้งเหรอ ถ่ายแนวตั้งเหรอ
ไอ้ยา
เฮ้ย
ความจำเต็มตั้งแต่นู่นแล้ว
อ๋อแล้วตลอดคลิปคือถ่ายแนวไหนแนวไหน แนวตั้งใช่ไหม <laughs> กลัวแล้วถ่ายแนวตั้งโดนหักเงินเดี๋ยวเราจะมาคุยกันหลังเกมทุกคนนะส่วนตัวผมเนี่ย สามบราซิลผมเก็บหมดสามบราซิลผมเก็บหมดนะ โอเค
No, someone tell him, né?
ก็
Someone tell him.
โอเค
Cameraman no good.
ไม่ cameraman ไม่ได้บอก
Cameraman
No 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 I know I know
เออไม่มีไม่มี you you check วี อาร์ ได้ทุกคนรู้ไหมลองลองทายมาว่าใครเจอคนแรก นาธาน ลูคัสลูคัสบอบปีเตอร์คุณชี้บอสเลยเหรอ
ก็รู้ดิเพราะมันคนที่สองนี่ ไปอยู่ร้านใกล้กันนะ
You you think who first? I see.
เตย
เต้ย
I think two.
โต
Yes.
And you you think who?
Champ, champ,
จำ last
Champ.
จำ last
Ah, o pri- first?
อ่า
Tô. No, no, I understand.
Oh, บังโต
No, no, no. Win.
อ๋อ who win?
You know, I understand who win.
อ๋อ first first first.
His joke. I think first one. Not.
Really? Okay, but actually จริง ๆ แล้วนะครับ คนแรกที่เราเจอก็คือบอส
ของตลาดนะ
บอสบอส sleep in
ไปแอบข้างในร้านแต่ว่ารองเท้าอยู่หน้าร้าน
มารยาทดีมารยาทดีมารยาทดีโดนจับมารยาทดี
มารยาทดี ตามที่คุยกันนะครับ สามร้อย บาทครับ
อ๋อ
สามร้อย บาท นี่บังโตนะทุกคน เต้ยรอดนะ เต้ยเก็บไว้นะอ่าขอบคุณบอสปีเตอร์ทุกคนนะ แล้วก็
ขอบคุณครับ
คุณรอดคุณรอดไหม
รอด
เออรอดรอดเออใช่ใช่ลืมลืม
รอดสามใช่ไหม
วันนี้เอ้ยรอดสามคนรอด
ทีมงานทีมงาน
สามคนรอดสามคนรอดนั่นคนที่สองนี่ทุกคน
เวลาหมดแล้วเวลาโอเคโอเค
ยังยัง
I give you ห้าร้อย
เฮ้ย เฮ้ย three three
อันนี้ใส่ฟรีสองร้อยใส่ฟรี
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้นี่ทุกคนลูคัสไคโอเฮ้ยไคโอสองใบไคโอไคโอสองใบโอเค and ลูคัสไม่ไม่ยี่สิบ
Is it? No?
เฮ้ยสามร้อยสามร้อย
Hey, cameraman.
โอเคสามร้อยบาททุกคนนะ
เนี่ยแบบนี้แหละ
เฮ้ยไอ้กล้องพวกเหรอเนี่ย
คุณนึกว่าเจ้าของร้านแอบอยู่แน่เลย
มีรอยสักด้วย นึกว่ากำลังทำวิชาอะไร
ผมว่าแล้วผมว่าแล้ว
This is money ทั้งหมดนะพันแปดร้อยบาท ก็เดี๋ยวเราก็จะให้กับบอสปีเตอร์ครับทุกคน
พีเตอร์ไม่เอาอยู่แล้วครับแกใจดีครับ
เฮ้ย คุณพูดอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับพูดถูก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนอ่ะปีเตอร์ว่าไงครับ
ก็ได้ครับ เดี๋ยวเงินนี้ให้ไปเลี้ยงกาแฟ
อ่า
กาแฟพันธุ์ไทย
ชาพันไทย
อ่าใช่
อ่าก็เป็นอีกหนึ่งสปอนเซอร์ของเราทุกคนนะ บนเสื้อเนี่ยอยู่ก็อยู่นี่ครับทุกคน อยู่นี่นะครับ <laughs> ชาพันไทยนะครับ ก็เดี๋ยวไปกินกาแฟที่ชาพันไทยทุกคนนะ ที่ปั๊มพีที ถ้าเป็นที่สตูลเนี่ยมีที่ไหนบ้างนะครับ
ที่เอ่อเลยฉลุงไปครับ
เลยฉลุงไปนิดนึง
ใช่ใช่
อ่าทุกคนนะ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้สนุกมากๆ ก็เป็นเกียรติมากที่บอสปีเตอร์ของเรามาร่วมเล่นด้วยกันนะครับ แม้จะเจอคนแรกจบไว้ไปหน่อย <laughs> แต่คนอื่นก็สนุกสนาน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้เยอะๆ ถ้ากระแสดี เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเล่นอีก อาจจะเป็นสนามสนามบอลของเราก็ได้รางวัลอาจจะมีสปอนเซอร์เข้ามาอีกได้อีก ขอบคุณบอสปีเตอร์ครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับครับ
Coffee coffee
กาแฟโอเคขอบคุณครับนะ
นี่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 
ถ่ายบอสด้วยดิ
ถ่ายบอสด้วยดิ
มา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 พันแปดเดี๋ยวเราไปแบ่งกันหกคน สามพ่อ
สปอนเซอร์รายต่อไปต้องดูนะ
เดี๋ยวเอาลูกหมู ตลาดแลจันทุกคนมาเที่ยวที่สตูลต้องแวะทุกคนนะตลาดแลจันอยู่แถวถนนอะไรครับบัง
ถนนหลักเข้ามาในตัวเมือง
อ่าถ้าใครมาตลาดเจอบังแน่นอนบังจะคอยดูแลความปลอดภัยแล้วก็เรื่องที่จอดรถใช่ไหมครับเจอกันแน่นอนทุกคนขอบคุณมากครับ
How do you feel?
I feel bad, bro. Two minutes.
Two minutes.
Only two minutes.
Oh,
I think someone tell tell Fizart. I think yes.
Who, who?
I I don't know. I think cameraman. Because two minutes, you know. Oh,
oh.
It's hard. It's hard.
Three hundred.
Yes, three hundred. Okay. Okay, ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เมื่อกี้เมื่อกี้ว่าไง
ป้าเขาบอกว่ามาแล้วลูกมาแล้วใจเย็นใจเย็น
โอ้โหคือเออคือคือป้าเขาช่วยไว้ใช่ไหม
แล้วเขาก็เอาที่ที่พัดมาให้ผมด้วย
อ๋อจริงเหรอ
ว่าผมร้อน
อ๋อ เอ็นดูจัดเลยเออเข้ามาแล้วลูกเข้ามาแล้วลูกพรุ่งนี้ไปต้องต้องไปสวัสดีครับแม่ อ่านี่คือควันควันหลงหลังเกมทุกคนสนุกมากกำลังกลับละ